กฎแห่งกรรม เรื่อง คนเป็นเทวดา ธรรมะของเทวดา สาธุชนทั้งหลายผู้สงบแล้วในโลกนี้ ผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยหิริและโอตตัปปะ ผู้ตั้งมั่นในสุขธรรม บัณฑิตย่อมเรียกว่าผู้ทรงเทวธรรม คำว่าเทวธรรมแปลว่าธรรมะของเทวดา หรือธรรมะที่ทำคนให้เป็นเทวดา ในพุทธภาษิตบทนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่า หิริและโอตตัปปะเป็นเทวธรรม คำว่าหิริ แปลว่าความละอาย ได้แก่ความละอายแก่ใจตนเองต่อการประพฤติทุจริตทางกาย วาจาและใจ บุคคลที่ไม่กล้าทำบาปเพราะกระดากอายต่อคนทั้งหลายอย่างนี้ไม่จัดว่าเป็นหิริ ต่อเมื่อมีความอดสูขึ้นในใจของตนเอง แล้วไม่กล้าที่จะกระทำทั้งในที่ลับและที่แจ้งอย่างนี้จัดว่าเป็นหิริความละอาย การคำนึงถึงชาติสกุลยศและศิลปวิทยา โดยที่สุดการรู้จักผิดชอบชั่วดีของตนเอง เป็นสมุฏฐานแห่งหิริ เมื่อบุคคลคำนึงถึงคุณสมบัติเหล่านี้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว หิริย่อมเกิดขึ้น ความสะอิดสะเอียนต่อการกระทำบาปเป็นลักษณะแห่งหิริ บุคคลใดผู้มีหิริ ย่อมจะรังเกียจต่อการกระทำบาปทางกายวาจาและใจ เปรียบได้กับชายหนุ่มหญิงสาว ผู้ที่กำลังรักสวยรักงาม ชอบอาบน้ำชำระร่างกายแล้วแต่งตัวด้วยเครื่องนุ่งห่มอันสะอาด จะมีความขยะแขยงต่อความสกปรกโสโครกอันจะนำมาแปดเปื้อนกายหรือเครื่องนุ่งห่มฉะนั้น คำว่าโอตตัปปะแปลว่า ความเกรงกลัวต่อความผิดไม่กล้าที่จะกระทำผิดจะทำผิดก็รู้สึกว่าฝืนความรู้สึกของตนเอง พอใจจะทำแต่สิ่งที่ตนรู้สึกว่าถูกว่าชอบเท่านั้น คนจะทำบาปแค่คิดกลัวมารดาบิดา ครูบาอาจารย์ เจ้านายจะลงโทษ หรือกลัวผิดกฎหมายบ้านเมืองอย่างนี้ก็ไม่จัดว่าเป็นโอตตัปปะต่อเมื่อมีความเกรงกลัวสิ่งที่ตนกระทำผิดทำนองครองธรรมผิดศีลธรรมผิดธรรมเนียมผิดระเบียบแบบแผนของสังคม อย่างนี้จัดว่าเป็นโอตปะ ความเกรงกลัวต่อความผิดนั่นเอง การคำนึงถึงผลแห่งบาปเป็นสมุฏฐานแห่งโอตปะ ขึ้นชื่อว่าบาปอันใครๆไม่ควรดูหมิ่นว่ามีประมาณเล็กน้อย เพราะว่าแม้ฝนตกทีละหยาดย่อมยังภาชนะที่รองรับให้เต็มได้ด้วยน้ำฝนฉันใด คนพาลสั่งสมบาปทีละน้อยทีละน้อย ย่อมเต็มเปี่ยมด้วยบาปนั้นๆฉันนั้นเหมือนกัน การพลั่นพรึงต่อบาปเป็นลักษณะของโอตปะ ปุถุชนทั้งหลายผู้มีโอตปะ ย่อมพลั่นพลึงต่อทุจริตทางกายวาจาและใจ เปรียบเสมือนคนผู้รักชีวิต เห็นอสรพิษหรือสัตว์ร้ายแล้วย่อมสะดุ้งกลัวฉะนั้น หิริและโอตปะนี้เป็นธรรมะคู่กัน มีปรากฏในทุกสถาน บางแห่งแสดงโดยฐานะเป็นสัปปุริสธรรม ด้วยเหตุที่ชนผู้เป็นสัตบุรุษย่อมประกอบด้วยธรรมะทั้งสองประการนี้เสมอ บางแห่งพูดไว้ว่าเป็นอริยทรัพย์ คือคุณสมบัติของพระอริยบุคคล เพราะเหตุที่พระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปจนถึงพระอรหันต์ ย่อมประกอบด้วยหิริและโอตัปปะทั้งนั้น บางแห่งกล่าวไว้ว่า เป็นสุขธรรม คือธรรมะอันผ่องแผ้ว เพราะเป็นธรรมะที่บริสุทธิ์ และยังชนผู้รักษาให้บริสุทธิ์อีกด้วย ควรประพฤติธรรมะ อันยิ่งยิ่งขึ้นไป เปรียบเสมือนผ้าขาวที่บริสุทธิ์ปราศจากมลทิน ยอมรับน้ำย้อมสมปรารถนาของนายช่างย้อมฉันใด ปุถุชนผู้มีหิริโอตตัปปะ มีความประพฤติหมดจดครบไตรทวาร อาจประพฤติธรรมอื่นให้ยิ่งขึ้น และอาจยังธรรมะที่ตนประพฤติอยู่ไม่ให้ด้อยลง มีแต่ความเจริญขึ้นฉะนั้น สุขธรรมแปลว่าธรรมะอันผ่องแผ้วเป็นชื่อของหิริโอตตัปปะอีกประการหนึ่ง สุขธรรมย่อมได้แก่สุจริตเป็นไปในทวารทั้งสาม คือกายทวารวจีทวารและมโนทวาร เพราะสุจริตเป็นธรรมะอันสะอาด ในศาสนาอื่นเช่นศาสนาพราหมณ์ บัญญัติความสะอาดด้วยการอาบน้ำชำระร่างกาย วันละ3 ครั้ง แต่ในพระพุทธศาสนา บัญญัติความสะอาดด้วยการประพฤติในสิ่งที่ปราศจากโทษ เพิ่มความสะอาดภายใน ควบคู่ไปกับความสะอาดภายนอก การอาบน้ำชำระร่างกายให้หมดจด ย่อมเกื้อกูลแก่ความผาสุกแห่งกาย แต่ไม่แผ่ความผาสุกมาถึงใจอันเศร้าหมองได้ เพียงให้สำเร็จประโยชน์ภายนอกอย่างเดียว ส่วนใจที่เศร้าหมอง อาจชำระให้สะอาดได้ด้วยการอบรมธรรมะที่เป็นกุศล เปรียบเสมือนกับน้ำใหม่ไหลเข้ามาระบายน้ำเก่าออกไป เมื่อใจสะอาดแล้วความสุขใจย่อมมีขึ้น ความสะอาดของกายวาจาก็มีตามกันมาเช่นกัน ปุถุชนผู้มีปัญญา ควรตั้งตนให้อยู่ในหลักเทวธรรมทั้งสามประการนี้ กล่าวก็คือหิริความละอายแก่ใจ โอตปะความเกรงกลัวต่อบาป สุขธรรม ธรรมะอันขาวสะอาด หมายถึงสุจริตธรรม เป็นเครื่องชำระกายวาจาและใจให้บริสุทธิ์สะอาด อันจะเป็นเหตุให้ได้รับพลานิสงส์ คือความบริสุทธิ์สะอาดทางกายวาจาและใจ ยังได้ชื่ออีกว่าเป็นผู้ทรงเทวธรรม คือธรรมะของเทวดา หรือธรรมะอันทำให้คนเป็นเทวดาได้ อันจะเอื้ออำนวยให้ได้ประสบสันติสุขที่พึงปรารถนา ทั้งแก่ตนเองและสังคมประเทศชาติโดยส่วนรวมนั่นเอง สัพพทานังธรรมทานังชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้ เพื่อให้ธรรมะเป็นทานด้วยได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ